วันนี้เราจะพาไปกินหางหมูอบโอ่งที่อำเภอเมืองนครปฐมกันนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้มีงานองค์พระปฐมเจดีย์เป็นงานประจำปีนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเยอะแยะเลย แต่ว่าเราจะมีร้านที่เด็ดมาแนะนำถ้าให้แนะนำของอร่อยนครปฐมต้องร้านนี้เลยค่ะหางหมูอบโอ่งนครปฐมเจ้าแรกเจ้าเดียวในนครปฐมเลยหือแค่เห็นร้านก็อยากกินไม่ไหวแล้วหืมเป็นไงอะคะ ความน่ากินของร้านนี้ นี่ค่ะหางหมูอบโอ่งเนื้อแน่น ๆ เลย วิธีการทำเขาก็อบโอ่งให้เห็นกันเลยหน้าร้านเลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ แบบนี้ใครจะอดใจไหวต้องจัดซะแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าเนื้อแน่น ๆ เห็นไหมทั้งเนื้อทั้งหนังกรอบเด้งมากๆ สับเป็นชิ้นพอดีคำน่ากินสุดๆ พร้อมบวกแล้วค่ะ หิ้วถุงกลับบ้านกันเลย น่ากินไม่ไหว ถึงบ้านก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเปิดกล่องพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน น้ำจิ้มสูตรเด็ดไม่เผ็ดมากกลมกล่อมทีเดียว เนื้อแน่นเต็มปาก